โอ้โห คนเข้ามาเยอะมากเลยมาตั้งสามคนแล้วเนี่ย เอ่อ มีคนนี้ คนนี้ แล้วก็คนนี้นะฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนูที่รักทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ กับโจเซฟนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า The Ultimate Disney World Theme Park Experience ชื่อยาวจังวะ ประสบการณ์การเข้า Ultimate Disney World Theme Park โอ้โห ยาวมากเลยนะฮะ ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า map เนี้ยมันมีผี ถูกต้องครับ ตามที่ผมเคยเล่นไปในคลิป Easter Egg แต่ผมไม่เคยให้ดูเต็มๆ แต่อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไปไหนวะ อ๋อ ออกได้ โอเค คืออันเนี้ยมันมีผีนะฮะใน map นี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาลิขสิทธิ์มาไหมหรืออะไรไหมนะครับ คุณจะสังเกตว่ามันเป็น map แบบว่าธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเป็นสวนสนุกให้ผู้คนได้เล่น มีไอ้นี่ด้วยตรงกลางเห็นไหมเนี่ย ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย โอ้โห ยังใหญ่เลย เอ๊ะ อุ้ย ห้องลับ เฮ้ย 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 เอา เอา เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา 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 ผมไม่เคยมาที่นี่อะนี่ เดี๋ยวมันไม่ มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะ อันนี้ เอา เอา เอาไป เอาไปทางไหนวะ เอา เอา มัน มัน มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะเนี่ย เอา เดี๋ยวผมต้องไปไหนวะ เอา งง งงกันหมด เอา ออกไม่ได้ด้วย เอา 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 งงเลยทีนี้ เอา เดี๋ยว ไปทางนี้ก็ไปอะเดี๋ยวมัน มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะตอนนี้ <laughs> คือผมไม่ได้จะเดินมาเจอตรงนี้เว้ย จริงๆอ่ะ โอเค ตรงนี้น่ะมันจะเป็นลิฟต์ขึ้นไปด้านบนฮะ ใช่ไหม นี่ไปไหนวะ เอางง เอางงกันหมด เอางง คนเล่นยังงง คนอัดยังงง <laughs> เนี่ยงงจนถามอยู่ไหนเนี่ย งงกันหมดเลยฮะ ทีนี้ อะไรวะเนี่ย ไม่เคยมา ไม่เคยมาที่นี่เลยนะ เอ้ย เอาที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอา ออกไม่ได้ฮะ แต่ว่าเป็นทางลับ เห็นไหม เออ เราไม่ควรมาอยู่ที่นี่นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้เขา reset ก่อนนะฮะ ผมไม่ได้คิดจะมาที่นี่ตอนแรกแล้ว ผมแค่เดินทัวร์ map ไปเฉย โอเค จริงๆแล้วทางที่เราควรจะต้องไปนะครับ มันจะอยู่ด้านในแล้วก็ไปฝั่งซ้ายนะครับ แต่ผมรอเอาเกียร์เข้ามาแล้ว ทางที่เราควรจะไปจริงๆ มันอยู่ในนี้ครับ นี่ตรงนี้จะมี Pirates of the Caribbean ใช่ไหมที่เราเคยเข้าไปเมื่อกี้ หมายถึงว่าเข้าไปแล้วไปส่อง ที่เราส่องออกมาแล้วมันเป็นเหมือนกระจกด้านเดียวนั่นแหละ เออให้เราเข้ามาฝั่งนี้ครับ เข้ามาในนี้ เดี๋ยวเข้ามาอย่างลูกพี่ไปไหนเราอยู่ในนี้ เข้ามาในนี้ฮะ โอเค แล้วก็ปีนขึ้นมาด้านบนครับ มาด้านล่าง มาฝั่งทางนี้จะเป็นห้องสำหรับ loading นะฮะ ก็คือ loading bay เอาของลงอะแหละ แล้วจะมีตรงนี้นะครับ resupply run นะครับ ผมก็สิ่งของสำคัญที่ต้องไปเติมนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือนะตัวทดลองเป็นๆนะครับสำหรับการสอบปากคำนั่นเอง แล้วก็ซากไอ้พวกพวกที่เหลือเนี่ย ก็คือซากพวกนี้ด้วยครับ ต้องขนเหมือนกัน ดูดิ น่ากลัวจังวะ โอเค สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้คือการเข้าไปในสายพานนี้ครับ แล้วมันจะพาเราไปโผล่ที่อื่นนั่นเอง ซึ่งก็เป็นที่แปลกๆที่ขนส่งของลงมา แบบนี้เลยครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาส่งอะไร อาจจะเป็นศพหรือเปล่า เพราะดูจากลักษณะแล้วตรงนี้ก็มี body bag อยู่ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ไปด้วยเลยดีกว่า เอ้ย อ๋อ อ๋อ เราเข้าไปอยู่ในนี้ได้ อ๋อ โอเค โอเค คือเนียนเข้าไปอยู่ในโรงงานของมันใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ผมว่าไม่จำเป็นต้องเนียนหรอก ไม่มีความจำเป็นฮะ โอเค เราเข้าไปเลยดีกว่า ตามมา ตามมา มาฮะ คุณผู้ชม ข้างในนี้คือ เอาแล้วมันมีการพ่นสารนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ แล้วก็นั่นไงแม่งเอ้ย jump scare ผมอีก โอ้โห ตรงนี้ฮะ คนโดนจับช็อตไฟฟ้าครับ น่ากลัวชิบหายเลย นี่ โอ้โห ไม่มันเถื่อนอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้โห นี่คือดิสนีย์เวอร์ชั่นที่เถื่อนที่สุดเท่าที่จะคิดได้ใช่ไหม แบบแม่งน่ากลัวจัดเลยอะน่ากลัวจ๋าเลยอะดูดิ น่ากลัวชิบหายเลย มันเป็นเหมือนลัทธิบูชา Mickey Mouse อะ อาร์ โอ Box วัน โคตรเก่า แล้วดูดิ น่ากลัวชิบหายเลย Shift Lock ไปไม่มีอะไรข้างในนี้ อันนี้โดนไหมจำไหมไม่จำฮะ โอเค ไป ออกจากที่นี่ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกในอนาคต แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะหลอนพอตัวแล้วนะฮะ อันนี้คลิกต่อ โอเค คลิกแล้วก็ลงมาด้านล่างฮะ แต่ถ้าผมไม่อยากลงไปล่ะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ โนกลับมานี่ คือทางนั้นอะเราขึ้นไปด้านบน Pirates of the Caribbean นะฮะ แล้วไปส่องดู แต่ทางนี้คือทางลัดที่ลงมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมโอ้โห ดูดิ น่ากลัวจังวะ โคตรเถื่อนอะดูดิ เฮ้ย อันนี้อะไร กระดาษ อืม เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องครับ ที่เขาบอกว่า โอเค การบอยคอตพวกเขา การแบบ เอ้า คนล่วงไปแล้ว การบอกว่าเลิกติดต่อกับพวกเขามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ อะไรทำนองนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องเนี้ยมันจบไม่สวยแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีก่อนหน้านี้อีกใช่ไหม ผมเห็นแวบๆอยู่แต่ไม่ได้ไปอ่าน อันนี้ก็เหมือนกันครับว่ามีอะมีลัทธิ Mickey Mouse ด้วยเหรอ ก็เขาบอกว่าเป็นข้อความที่ส่งมาจากลัทธิ Mickey Mouse นะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยเข้าไปอ่านไฟล์ที่มันไม่ควรจะได้อ่านนะครับ มันเป็นไฟล์ลับอะไรทำนองนี้นะครับผมโอ้ยไข่วันอัดวิ่งมาตกใจหมดเลย แล้วก็เอ่อถูกรายงานไปนะครับ ซึ่งคนที่รายงานไปเนี่ย เขาก็บอกว่าหน้าเราอะเหมือนกับผู้ต้องสงสัยเป๊ะๆอะไรทำนองนี้นะครับผม แล้วข้างล่างมีอะไรให้อ่านอีก อ๋อโอเคโอเคเซอร์บ๊อบอีกอร์ก็คือเป็นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเลยครับ เขาเขา bug อีกแล้วอ่ะ น่าจะเล่นในมือถือฮะ โอเค ทีนี้เราเข้ามาในห้องนี้ฮะ ที่เหมือนเป็นห้องออฟฟิศในการใช้ทำงาน ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับผม คือผมมันไม่กล้าแปล เพราะว่าผมมันไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มอ่านตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่แบบว่าแผ่นไหนเป็นแผ่นแรก ผมก็เลยกลัวความไม่ประติดประต่อ เพราะงั้นดูบรรยากาศอย่างเดียวก็พอนะฮะ เนื้อเรื่องยังไม่ต้อง คือตรงนี้ก็มีห้องลับเหรอ ลิฟต์ฮะ อ๋อมีลิฟต์ด้วย แต่ผมยังไม่ลงไป ฝั่งนี้ไปไหนเอ่ย มีคำว่า die ด้วยนะฮะ เราไม่ควรเข้ามาอยู่ในนี้ใช่ไหม ผมรู้สึกได้ถึงเซนส์ความอันตรายของผมมันทำงาน เอ้ย ใครอะ Builderman เหรอ ส สวัสดีครับ โอ้ อยู่ให้ห่างเลยนะ โอเค ใจเย็นๆครับ ผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ แต่ว่า โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอโทษที่ฉันโกรธนะ มัน มันไม่เป็นไรหรอกครับ สถานการณ์ตอนเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ ไอ้ลูกบอลอันนั้นมันตกลงมาทับนี่ เออ คุณกำลังสร้างพื้นที่นี่เหรอ เคยสร้าง แต่ตอนนี้ก็ อืม พยายามจะหาทางรอดอยู่ในที่นี่ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้สิ่งที่ฉันอยากจะเป็นก็แค่เป็นพนักงานก่อสร้างธรรมดา แต่ว่าฉันติดอยู่ที่นี่เหรอ ฉันอยากทำงานให้ดิสนีย์ พวกเขาก็ให้ฉันทำนะ แต่ว่าพวกเขาก็พาฉันมาทำงานที่นี่ แล้วก็มันเกินคาดมากๆ อ๋อ ผอ.ของที่นี่เขาไม่เคยพูดคุย ไม่สิ ผอ.ของที่นี่เขาไม่เคยอยากจะให้ฉันพูดเกี่ยวกับที่นี่เลย อยากจะให้ฉันปิดปากเงียบ เราก็เลยทำงานต่อไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเราก็มาเจอสถานที่ที่เก็บเอกสารสำคัญ น่าจะเป็นคนนี้ปะที่เขาพูดถึงในเนื้อหาในเนื้อเรื่อง ดิสนีย์อยากจะทำบังเกอร์ที่ให้คนอยู่ข้างใต้ดิสนีย์แลนด์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะให้คนธรรมดามาอยู่นะ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าอยากให้ใครอยู่ แต่ว่าพวกนี้ทำงานกันเหมือนลัทธิเลย อาจจะอยากให้ลัทธิมาอยู่ในนี้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เพราะงั้นฉันก็เลย อ๋อ กลับไปทำงานต่อเหมือนกับว่าฉันไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน หลายปีต่อมาฉันก็ได้รับเงินเดือน อืม เอาไม่สิ เขาไม่ได้รับเงินเดือนเลยเหรอ เขาทำงานเหนื่อยมากนะครับ แล้วผอ.ก็ไม่เคยมา มาเช็คมาถามมาหาอะไรเราเลย อ๋อ เขาขังเราไว้ที่นี่เหรอ โอ้โห เขาพยายามจะสร้างแผนดิสนีย์แลนด์สำหรับอนาคตนะครับ โอ้ เขาไม่เคยพยายามที่จะพาพนักงานออกไปเลย แล้วคนในนี้เขาก็หิวตายกัน คนใหม่ก็มาแทนที่เรื่อยๆ บางเคสแล้วเขาก็พยายามจะทิ้งขยะ แล้วก็มีพวกเราบางคนพยายามต่อต้าน แต่ว่าก็ทำไม่ได้เหรอ โอ้โห น่าสงสารว่ะ ทำงานตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เออ เออ ถูกแล้ว เขาขอให้เราทำอะไรบางอย่าง เขาขอให้เราสืบเรื่องนี้ อ๋อ แล้วก็ระวังพวกลัทธิด้วย เขาให้เราไปดูในลิฟต์ให้ด้วยนะฮะ โอเค เขาให้เราไปตามดูในลิฟต์นะฮะ ว่ามันมีอะไรอีกไหม ซึ่งมันก็น่าจะเป็นทางเดียวที่เขาจะออกไปจากที่นี่ได้ใช่ไหม ถ้าลิฟต์ที่ผมเห็นก็น่าจะมี เอ๊ะ นี่ห้องเก็บเอกสารใช่ไหม โห มีเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรบูชายัญด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องนี่นั่นด้วยนะฮะ เป็นเหมือนเป็นลัทธิ Mickey Mouse เลยอ่ะ น่ากลัวว่ะ มานี่มานี่มานี่ โอเค ลงไปด้านล่างฮะ ลิฟต์แม่งทำงานโคตรห่วย ลงลงลงลูกพี่ไม่ขึ้นไอ้นี่มันลิฟต์ขึ้นมันไม่มันไม่ใช่ลิฟต์ลงไอ้บ้า ผมต้องกดลงจากฝั่งนู้นฮะโอเค เราต้องลงไปสำรวจด้านล่างแต่แต่ผมขอลงทางลิฟต์ดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ากลัวมันจะเป็น one way trip อะฮะ อ้าวแล้วน้องคนนั้นไปไหนอะไรบอกวิ่งไปด้านล่างแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองก็ได้จริงๆมันก็มีทางไปอยู่ใช่ไหมเอ้ย นั่นมันคนละห้องนี่หว่า เดี๋ยวผมไปสำรวจฝั่งนี้ก่อนฝั่งนู้นค่อยไป เรียกลิฟต์ขึ้นมาก่อนฮะมันน่าจะมีลิฟต์ไปหลายทางใช่ไหมเพราะผมเห็นคนศพคนมันอยู่ตรงนู้นผมเลยไม่กล้าโดดแต่ตรงนี้มันก็น่าโดดลงไปนะเพราะมันมีโน้ตอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำตามแผนดีกว่า ทำให้มันเสร็จนะฮะลิฟต์ช้าชิบหายเลยหรือจะโดดลงไปดีก็โดดไปแม่งเลยนะ นั่นไงมันไม่ให้โดดเห็นไหมโดดลงไปยังตายเลย โอเคผมได้ลิฟต์ละ โอเคไหนดูซิด้านล่างนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเหมือนเขาพยายามจะทำเมืองจำลองที่นี่เลยฮะ ดูดิศพเต็มเลยครับ อันนี้มันวิ่งไล่ผมน่าเนี่ยว่าแล้วมันวิ่งไล่จริงด้วยมันมีระบบ alert ด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรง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 ตีแรงตีแรงวิ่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 งไม่อยู่แล้วอุ้ยเกือบตายน่ะ เกือบตายเลยฮะเมื่อกี้ คงไม่วิ่งตามใช่ไหม มันมีระบบ alert ด้วยฮะ แสดงว่าโอเคแสดงว่ามันตามเราได้มัน alert ได้นู่นนี่นั่นได้ โอ้โหดูดิแสดงว่าคนงานที่นี่เขาทำงานแบบ พยายามจะสร้างเมืองจำลองฮะสถานที่แบบ คล้ายๆหลุมหลบภัยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ อาจจะทำไว้สำหรับพวกลัทธงลัทธิอะไรแบบนี้ครับน่ากลัวดี มันไม่วิ่งใช่ไหมมันจะไล่ไหมโอเคปล่อยมาเลยอยู่ด้านล่างนั่นแหละ โอ้เรา เราสำรวจตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อแล้วเอ๊ะลิฟต์ตรงนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อนี่มันถล่มลงมานี่ไง อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ลิฟต์ก็บ้านนะฮะ อ๋อโอเคโอเค งั้นเราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันมีห้องที่ผมยังไม่ได้ไปอยู่ตรงห้องเซิร์ฟเวอร์อะ โอ้ my god ลิฟต์ติด ผมว่า มันจบแล้วครับนาย ผมทำอะไรไม่ได้เลยกับเรื่องนี้ลิฟต์มันติดนะครับ ผมคงต้อง reset แล้ววิ่งใหม่แล้วเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย คือมันติดข้างบนเนี่ยเห็นไหม ดูดิ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวผม reset ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่รู้จะมีเซิร์ฟเวอร์ไว้ทำไมเยอะแยะใน Mickey Mouse นะ ในดิสนีย์แลนด์สิไม่ใช่ Mickey Mouse นะฮะแต่ก็ลงไปด้านล่างกันดีกว่า เกมนี้มี fall damage เพราะงั้นผมไม่อยากโดดเยอะโดดหัวทิ่มลงไปเลยอย่างเงี้ย มันน่าจะตายนะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องกี่ขั้นถึงจะตายผมก็เลยโอเคลงตามนี้แล้วกัน เราได้พบกับนี่ครับ วอลต์ดิสนีย์ ที่เขาแช่ตัวเองไว้ด้านในนะครับผม ว้าว ซึ่งก็สามารถคุยได้นะครับ แต่ผมจะสรุปสิ่งที่เขาคุยกันให้ฟังนะครับ ก็คือแบบว่า เออ นี่ปีไหนแล้ว นู่นนี่นั่นนะครับผม อ๋อ นี่ปีนู่นนี่นั่นครับท่าน เออ เออ เราก็พูด พูด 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 พูดไปนะฮะ แล้วเขาบอกว่า เออ เนี่ย เขาแผนการทำแผนการไว้เพื่อจะไปสู่อนาคต เออ ก็ให้เข้ามาในประตูมิติเที่ยวกับเขาหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งมันอยู่บนหัวเขาอะ ประตูมิติ เรากดเปิดแล้วก็เดินเข้าไปเลย เนี่ย ข้างในเนี้ย แต่ว่าผมยังไม่อยากวาร์ปเข้าไป เพราะว่าถ้าเข้าไปมันจะไปอีก map หนึ่งที่แบบเราต้องวาร์ปไปอีกที่หนึ่งอะฮะ อ่ะผมเข้าเลยก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ เนี่ยเห็นไหมกำลัง teleport ฮะกำลังวาร์ปอยู่ แล้วเราก็จะได้มาพบกับ Horror Disneyland นะครับ โอ้โห มันผีเยอะ ผีซ้ำผีซ้อนผีอะไรขนาดนั้นวะนะ อันแรกก็ว่าหลอนแล้วนะ อันนี้ก็แบบว่า อืม นั่นแหละ คุณร่วงหล่นลงมา แล้วตอนนี้คุณอยู่ในนรกแล้ว แล้วก็ตั๋วค่าเข้านะครับผม คือบาปหนึ่งอันหนึ่งอย่างไม่ใช่หนึ่งอัน แต่ว่าตอนนี้คุณมีบาปเยอะแล้ว ก็ยินดีต้อนรับสู่นรกนะครับ อุ้ยโอ้ย แม่งขนลุกเลยเมื่อกี้ ผมว่าคนที่นี่เขาเหมือนเขาตกนรกกันอะดูดิ น่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย โดนไล่ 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 ไอ้ทางออกนะครับผม donate ได้ที่นี่ ใครจะไป donate ให้วะ ตังก็ไม่มี เออแต่ว่าคุณ donate ให้ผมดีกว่านะ ไม่ต้องไป donate ให้เกมเขาหรอก ผมพูดเล่นนะ แล้วแต่คุณอะแล้วแต่ศรัทธา ผมไม่ได้บังคับใคร โอ้โห ดูที่นี่ดิ น่ากลัวปะแม่งมีน้ำก็มาตารางสีให้เราว่ายเล่นด้วย ไอตัวนี้อยู่ใต้น้ำก็มีเนี่ย มีอะไรอีกที่เราต้องไป อันนี้มันเหมือนสุสานเลย เออ มันก็สุสานจริง อะไรวะลุง อันนี้เรื่องไหนอะโอเค อันนี้เข้าไฟผมว่าตายจริง ไม่ตายด้วย อ๋อ เราเข้าทางออกออกทางเข้านี่หว่า เออ อันนี้ อันนี้ผมว่ามันฟันจริงว่ะ อะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ในนี้เข้าได้เหมือนเดิมฮะ อ๋อ โอเค มันเป็นทางเข้าแบบชัดเจนละ อุ้ย แม่งซาตาโกะ ซาตาโกะ ซาตาโกะ เออ เกือบแล้ว เข้าได้อย่างตรงนี้ เข้าไม่ได้ แต่ว่ามีทางให้ไป อ๋อ ไม่ใช่ ทางตันฮะ ไม่เป็นไร ทำไมมิกกี้ตรงนี้มันเปลี่ยนมายืนตรงนี้อะตอนแรกมันยืนอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เออเนี่ยมีสองตัวด้วย ตอนแรกมันมีตัวเดียว ผมอยากรู้ว่าคนนั้นเขาตายหรือยังอะคนที่เขาเป็นอันเนี้ยเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่างก่อสร้างอะเดี๋ยวผมไปเช็คเขาก่อน โอ้โห ที่นี่ก็ยังจับคนอยู่เหมือนเดิมนะ ทั้งที่ที่นี่ดูเหมือนมันไม่มีคนอยู่แล้วด้วยซ้ำอ่ะ อุ้ยแม่งตกใจ Jeff the Killer คนนี้เขาน่าจะตายแล้วล่ะ เห็นไหมกลายเป็นไอ้พวกซอมบี้แล้ว น่าจะหิวตายแล้วฮะ เนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้ตอนแรกอะไม่ก็ร่วงลงไปด้านล่างเป็นไอ้ตัวนู้นแล้ว เออ แล้ววอลต์ดิสนีย์ยังอยู่ไหมไปหาก่อนนะ อยากรู้อยากรู้ อุ๊ย แม่ง ตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ เขายัดไว้ทำไมวะ ก็เข้าใจแหละว่าที่นี่มันอาจจะเป็นโลกอนาคตของเขา อันนี้คือน่ากลัวใช่ไหม เฮ้ย โทรศัพท์ตกครับ วอลต์ดิสนีย์ คุณยังอยู่ไหม คุณยังอยู่ แล้วผมพูดคุยกับคุณได้ไหม สวัสดี วอลต์ดิสนีย์ โอ้ สวัสดี เออ เขาพูดประโยคเดิมเป๊ะเลยนะครับ ผม วาร์ปไป วาร์ป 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 อ่า โอเค โอเค มันกลับมาเวอร์ชันหลัก อ๋อ นี่เป็นเหมือนประตูมิติไปอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อ๋อ โอเค โอเค งั้นก็ทั้งหมดของตัวเกมก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือที่นี่มีลัทธิที่เป็นของ Mickey Mouse อยู่ แล้วก็พยายามที่จะสร้างเมืองไว้ใต้ดินเพื่อให้คนอยู่เป็นคนในลัทธิเท่านั้น แล้วก็เก็บตัวของ Walt Disney ไว้โดยการทำการแช่แข็งไว้เพื่อในอนาคตที่มีการชุบชีวิตเขาจะได้ตื่นขึ้นมาใหม่ น่ากลัวนะ ไม่ใช่เล่นเลยนะ ซึ่งผมเดาว่าเกมเนี้ยก็ยังมีความลับอีกเยอะแยะนะครับผมที่น่าจะให้คุณไปหากันเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีตรงไหนอีกบ้าง แต่ผมรู้สึกว่าแมปมันใหญ่แล้วก็กว้างมาก ผมว่าความลับอ่ะมันเยอะแน่ บางทีหลังเขาเนี่ยอาจจะมีก็ได้ ฝั่งตรงนู้นอาจจะมีก็ได้ ฝั่งตรงนั้นอาจจะมีก็ได้ มันน่าจะมีเต็มไปหมดเลย แต่ผมเอาแค่ที่ผมหาเจอแล้วก็เป็นความลับหลักดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย